ทุกคนตอนนี้พลอยอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ วันนี้มางานแถลงข่าว Supersports 10 Mile ค่ะ งานวิ่งที่ทุกคนรอคอยนะคะ ปีนี้พิเศษมาก ๆ เพราะว่าจัดถึง 4 สนามทั่วประเทศเลย รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามพร้อมกัน แต่มีคนถามมาว่าเสื้อวิ่งปีนี้เป็นยังไงนี่ โชว์ให้ดูค่ะ เสื้อวิ่งปีนี้เป็นเสื้อ original จาก Adidas นะคะ แล้วก็มีโลโก้ 10 Mile Series ด้วย เท่ใช่ไหมล่ะ รีบสมัครกันให้ทันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกัน แล้วก็ไปคุยกับบรรดาอินฟลูนักวิ่งกันวันนี้มาเยอะเลย เอ๊ะ คนนี้ใคร
บุคคลที่สามสวัสดีครับ
อันนี้อะไร อันนี้คืออะไรยืนท่านี้เลย
ใช่เราพร้อมวิ่งมากเลยปีนี้ เปิดตัวเทรนใหม่
พูด เทรนใหม่โอ้โห
ใช่ฮะ
เสื้อสวยมากเลยอะ
เนาะดีมากใส่สบาย
ข้างหลังเขียนว่า Beat Your Move อ่ะ พูดถึงความสบายของเสื้อวิ่งก่อนค่ะคุณเม่นคะอ่ะเดินออกมาหลบแสงกันสักนิดหนึ่ง
อันนี้เสื้อเป็นรูไม่คิดว่าน่าจะระบายเหงื่อได้ดีมาก แล้วใส่ตัวนี้วิ่งเลยวันจริงใช่ไหมคะพี่พลอย
ใช่ คือหลาย ๆ คนน่ะติดตามมากเพราะว่า Supersports 10 Mile เนาะเสื้อดี แล้วปีนี้ก็คือเป็นเสื้อจาก Adidas ใช่ไหมทุกปีก็เป็นเสื้อจาก
อ่า
Adidas แต่ว่าอยากจะบอกว่าเสื้อใส่สบายมาก
เนาะจริงๆฮะใส่สบายมากเลยเดี๋ยวใส่กางเกงขาสั้นอย่างเดียววิ่งได้เลย
นะคะ แล้วพูดถึงความตื่นเต้นกันสักนิดนึง ปีนี้มีทั่วประเทศเลย
ใช่ ตอนแรกว่าปีที่แล้วเรามีแค่ที่เดียวเซ็นทรัลเวิลด์เนาะแต่ปีนี้เราไปทุกภาคเลยสะดวกของคนภาคใต้ภาคเหนือที่ไม่ต้องเดินทางมาเจอกันที่นี่ได้เลย
ใช่ใช่ ค่ะ ใช่เครื่องนี้เขาใช้งานกันไงคะ
เครื่องนี้นะครับจะบอกในเรื่องของการวัดลักษณะรูปเท้านะครับ ความยาวเท้า ครับผมว่าคุณลูกค้าเหมาะกับรองเท้าแบบไหนครับผมว่าเท้าลูกค้าเป็นเท้าแบนเท้าปกติอุ้งเท้าสูง
อ๋อ
สามารถเลือกรองเท้าที่เหมาะกับลูกค้าได้ยังไง
เครื่องนี้นะคะก็จะบอกเลยว่าเท้าของเราเนี่ยเหมาะกับรองเท้าแบบไหนนะคะ แล้วตอนนี้ขึ้นมาแล้ว อุ้ยมีอันนี้เลยใช้อยู่เลยเนี่ยใช่ไหม Adizero มี Adios Pro 3 ก็ได้ใช่ไหมอุ้ยมีหลายแบบเลยนี่ Takumi Sen ก็ได้
เข้าไปดูได้เลยว่า
สะดวกมากเลยนะเขาก็บอกเลยว่ารองเท้าของเท้าของเราเหมาะกับอะไรนะ แล้วลักษณะของรองเท้าก็คือเสริมความมั่นคง รับแรงกระแทกแบบปกติ แล้วก็แข่งขันแบบถนน เครื่องนี้ใช้งานง่ายมากเลย แล้วก็แนะนำรุ่นรองเท้าให้เราด้วย ถ้าอยากจะมาลองเองเนี่ยมาได้ที่ Supersports นะคะ
สวัสดีหนีไปวิ่งนะจ๊ะ เจอหน้าเราสองคนอีกแล้วอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เราไม่ใช่แอดมินเพจนะคะ
ค่ะ
เราเป็นเพื่อนแอดมินเพจแต่ว่าเขาใช้งานเราบ่อยเหลือเกินค่ะ
เพราะว่าแอดมินเพจต้องถือถ่ายก็เข้าใจได้อยู่เนาะก็เลยไม่สามารถออกกล้องได้เท่าไหร่เท่าเรา
ใช่ ใช่ เท่าไหร่เท่าเราเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะทุกคนเรามากันที่งานแถลงข่าวค่ะ Supersports 10 Mile Run 2024
ใช่วันนี้บรรยากาศคึกคักมากเพราะว่าจะมีทั้งเหล่าบรรดาเราใช้คำว่าแบบดารานักวิ่งอ่ะ
ใช่
คือเพราะว่านอกเหนือจะเป็นคนในวงการบันเทิงแล้วเขาเป็นนักวิ่งจริงๆใช่ไหมมีพี่ตุลพี่หญิง เนี่ย
ชอบอ่ะ ชอบที่แอดมินหันไป
นี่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 
ไหน
นี่มานี่นี่
ไหนอยู่ไหน
นี่ นี่เห็นไหมนี่
คุณ
พี่หญิงและนิธิ
พี่หญิง
อ้าวนี่ น้องเบล อันนี้มีตัวตนมีตัวตน
ใช่ตน
เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยกำลังรีวิวคนมางานจากเก้าอี้
ใช่
คุณมูลนิธิ
ใช่เนี่ยเต็ม
ใช่คุณมูลนิธิ
ใช่
คุณ AR
คุณ
ต่าง
น้องมิวเคยมาวิ่ง 10 ไมล์กับเราไหม
เคยมาปีที่แล้ว ปีนี้ก็มาอีก ใช่
เป็นไงเป็นไง
มันดีนะ
มันยังไง
มันดีเพราะมันวิ่ง
มันเป็นยังไง
คือเหมือนแบบวิ่งเอาชนะตัวเองอ่ะ
เพราะอะไรคะทำไม
เพราะว่าแบบมันเป็นระยะที่แบบปกติเราวิ่ง 10 เนาะอันนี้มันเป็นระยะที่แบบพอ 10 ไมล์มันบวกไปอีกอ่ะ
อ๋อ มันคือ 16 กิโล
ใช่
1 กิโลเท่ากับ 1.6 กิโล
ใช่ปะมันบวกไปอีกใช่
คือกลายเป็นว่าแบบปกติเรา10เราถึงเส้นชัยแล้วแต่แบบเอ้ายังไม่ถึงว่าอะไรเงี้ย
เวลาปล่อยตัวเร้าใจมาก
ทำไมคะ
ตี 3
ค่ะสำหรับวันที่ 26 พฤษภานี้นะคะ ถ้าใครเป็นสายวิ่งอยู่แล้ว หรือบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยซ้อมมาแล้วอยากจะลองลง 5 ไมล์ก็ได้ประมาณ 8 โลเนาะแต่ว่าถ้า 10 ไมล์เนี่ยก็ประมาณ 16 กิโลยังไงก็เจอกันนะคะวันที่ 26 พฤษภารับรองเลยว่าสำหรับใครที่กำลังหาสนามที่ไว้ทำเวลาทำ New PB ว่าสนามนี้เหมาะสุดๆ และสำหรับพฤษภาน่าจะเป็นหน้าฝนนิดๆแบบว่าฝนเพิ่งตกแบบกำลังแบบเย็นๆน่าจะไม่ใช่หน้าร้อนแล้วก็น่าจะวิ่งกันสบายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้นะคะเกิดศึกชิงมงนะคะ ระหว่างคู่จับมือระหว่างพี่เอิร์ธกับหมอมิยูนะคะ ตอนนี้เมื่อกี้สู้กันแบบดุเดือดมากเลยค่ะข้างหลังค่ะ ไม่ไหวค่ะ เราเลยต้องมาเป็นพิธีกรภาคสนามแทนค่ะวันนี้ ปีนี้นะคะเป็นปีแรกใช่ไหมคะที่มีอีก 3 สนามเพิ่มนะคะ จากปกติจะจัดที่กทมแล้วก็มีอีก 3 สนามต่างจังหวัดด้วยนะคะตอนนี้ก็เพิ่มโอกาสให้กับนักวิ่งที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยได้ลองไปวิ่งกันดูนะคะ ก็ในกทมเนี่ยสนุกมากๆ ก็อยากให้ทุกๆ จังหวัดเลยก็สนุกไปด้วยกันค่ะ
ก็วันนี้เซอร์ไพรส์มากเพราะว่า10 miles ปีนี้นะคะ มีถึง 4 สนามด้วยกันเซอร์ไพรส์มากๆเลยปกติจะมีแต่ที่กรุงเทพวิ่งในพฤษภาคมจำได้เพราะว่าวิ่งทุกปี
อันนี้คือทั้งปีเลย
ใช่ปีนี้ก็คือวิ่งทั้งปี <laughs> วิ่งเข้าไป
ความชอบของการมางานซูเปอร์สปอร์ตชอบอะไรบ้าง
อย่างแรกเลยคือความคุ้มค่าของ Goodie Bag ค่ะ ก็คือนอกจากจะได้เสื้อ Adidas ตัวนี้แล้ว คือแค่ได้เสื้อก็คุ้มแล้วอะเนาะสมัครได้เสื้อ Adidas ก็คุ้มแล้ว 1,200 บาท แล้วก็ใน Goodie Bag เนี่ยก็ยังมี voucher อื่นๆ ให้เราลุ้นอีกเยอะแยะมากมาย รับรองคุ้มแน่นอนมางานนี้ก็คือได้แบบส่วนลดในการซื้ออุปกรณ์กีฬา เยอะแน่นอน
ที่มาวันนี้กันบ้าง
โอ้โห ตัวแม่ตัวมัมทางนั้นตัวตึงด้วย <laughs> ค่ะ ก็เป็นแบบนักวิ่งหน้าเก่าๆ แล้วก็หน้าใหม่ๆ ที่เข้ามาเยอะมากๆเลย ก็เป็นงานที่เหมือนเป็นงานประจำปีอะที่ต้องมาทุกปีอยู่แล้ว
คืองานนี้เนี่ยอย่างดูเสื้อที่เราใส่เนี่ยอันนี้เสื้อของแท้นะนี่เสื้อแท้เลยแล้วก็เป็นงานเดียวเลยที่วิ่ง 10 ไมล์ในกรุงเทพ หลายคนที่ชอบก็คือระยะเนี้ยจะหายากมีซูเปอร์สปอร์ตทำมาประมาณ 10 ปีละ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครไม่เคยมาหรือว่ายังไม่เคยลอง 10 ไมล์อย่าลืมมาลองกันครับ
ก็งาน Supersports 10 ไมล์นะครับอยากจะชวนเพื่อนๆ มาร่วมสมัครวิ่งด้วยกัน มีระยะ 10 ไมล์และ 5 ไมล์นะครับ
ซึ่งแป๊บนึงนะ 10 ไมล์คือ 16 กิโลนะคะ ไม่ใช่ 10 ไมล์คือ 10 กิโลนะคะ คือคนเข้าใจผิดเยอะมากตอนสมัครเห็น 10 10 โล10 ไมล์คือ 16 กิโล คืออีก 5 โลจะครบ half จ้า ส่วน5 ไมล์ก็คือ 8 กิโลนะฮะต้องแบบว่าโอเคประเมินตัวเองดีๆนะครับแล้วก็ไปฝึกซ้อมจริงๆ ฝึกซ้อมนั่นแหละสำคัญที่สุด
Endurance หน่อย endurance หน่อย
สมัครเลยตอนนี้สะสมเป็น One Card ได้ด้วย
ยังไงเสื้อ
เสื้อได้เสื้ออาดิดาสนะคะมูลค่า 1,200 บาท ของแท้ของแท้โลโก้ไม่ลอกนะจ๊ะ โลโก้ไม่ลอกจ้ามูลค่า 1,200 บาทเป็นเกรดเดียวกับ Adidas Running เลยนะฮะ
ตัวนี้1,200นะตัวนี้
1,200ถูก มีป้ายราคาจ้ะ สรุปเจอกันนะ เจอกันนะคะที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์
อยากจะบอกว่างานนี้เจอเพื่อนนักวิ่งเยอะมากเลย แต่ละคนคุยกันไม่รู้เรื่องเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูบรรยากาศงานกันค่ะ